สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคกับทีมงานจันต่ายหมอดูตาทิพย์นะครับผมวันอ่า วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องดาวเรื่องดวงดาวที่ย้ายวันที่ สิบหก มีนานี้นะครับว่าจะมีดาวอะไรที่โยกย้ายโดดเด่นและจะส่งผลไงกับเรื่องของตัวเลขที่จะมี ที่จะมาออกในวันที่ สิบหก นี้นะครับผมอ่างั้นเราก็มาดูกันเลยครับ ว่า งวดนี้เราได้คัดสรรมาครับว่าเลขอะไรที่ ลองไปลองดูครับชอบก็หยิบไปไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับไม่ไม่ถูกอย่าว่ากันนะครับผม งวดนี้ก็จะมีเนี่ยครับมีแปดกับหนึ่งนะครับ แปด หนึ่งนะครับผม แปด หนึ่ง แปด หก แปด สี่ แปด แปด เก้า แปด สองครับผมแล้วก็จะมีหนึ่ง หนึ่ง แปด หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ครับผม แล้วจะมีอีกอันนึงคือสี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ เก้าครับผมลองไปดูนะครับเพราะดาววันนั้นจะมีดาวพวกนี้ที่ทำมุมโดดเด่นพอสมควรครับผม แต่ห้าก็ห้าก็ไว้ใจไม่ได้นะครับห้าก็มีมีเกณฑ์นะครับห้านี่คือมันก็ถือว่าเป็นเลขแรงของวันนั้นนะครับเพราะนั้นถ้าจำไม่ผิดหวยจะน่าจะออกวันวันอังคารนะครับ น่าจะออกวันอังคารที่สิบหกครับวันนั้นเลขห้าก็มาแรงครับแต่ลองเอานี่ไปด้านดูครับลองพิจารณาดูไม่ถูกจะว่ากันคือลองไปดูครับ ลอง capture ไว้นะครับผม นี่ครับเลขวันนั้นจะมาค่อนข้างเด่นนะครับ ก็คืออ่าครับผมแล้วก็จะมาดูกันครับว่า งวดนี้จะมีลัคนาราศีอะไรที่ยังโดดเด่นอยู่ทำมุมดีดวงดาวยังให้คุณอยู่อ่าเดี๋ยวจะมาดูนะครับว่าราศีที่โคจรณปัจจุบันนี้ ยันวันที่สิบหกจะมีดาวอะไรคือดาวอะไรโยกย้ายอยู่ราศีอะไรยังทรงพลังอยู่ยังจะมีเกณฑ์ได้โชคลาภอยู่ยังจะมีเกณฑ์ ได้อะไรมีรายได้ช่องทางใหม่ๆเข้ามายังมีเกณฑ์ได้บ้านได้รถลองมาดูกันครับว่าลัคนาราศีอะไรแต่นี่คือเลขที่วันที่สิบหกมีนาที่มีเกณฑ์จะจะมาได้หรือเป็นเลขที่แรงได้ของวันนั้นณวันนั้นขณะนั้นวันนั้นน่าจะตรงกับวันที่วันอังคารนะครับ แต่มีเลขห้ากันยังสวยลองดูนี่ไปครับเป็นเป็นแนวทางครับถ้าชอบก็เอาไปไม่ชอบก็ไม่ต้องเอาไปครับไปรวมกับเลขที่คุณหาไม่ได้หรือจะเอานี่ไปพิจารณาดูนะครับผม อ่าเราจะมาดูดวงดาวนะครับที่โยกย้ายในวันนั้นนะครับในวันที่สิบหก สิบหกมีนานะครับ ลัคนารา ลัคนาราศีเมษวันนั้นคือ บางวันแล้วยกให้ราศีกันกรกฎ วันนี้จะมีเมษเข้ามาวินเข้าวินอีกคนหนึ่งครับผมลัคนาราศีเมษวันนั้นจะมีดาวจันทร์ดาวจันทร์ที่โคจรไปทับลัคนาจันทร์ทับลัคนานี่คือแล้วมาจากเจ้าเรือนพันธุของราศีเมษนะครับ คนที่ลัคนาราศีเมษในวันนั้นคือในวันที่สิบหกอ่ะให้ซื้อเบอร์บ้านเบอร์รถครับผม เบอร์บ้านเบอร์รถนะครับเพราะมีเกณฑ์จะเกิดโชคลาภแล้ววันนั้นมีเกณฑ์มีโชคลาภก็คือวันนั้นถ้าเกิดใครจะนัดเอาของมาให้หรือว่าจะเอาเงินมาให้ขอให้ให้เขามาก่อนของวันที่สิบหก หรือให้หลังวันที่สิบหกไปก่อนเพราะว่านั้นมีเกณฑ์มีโชคลาภในวันที่สิบหกของคนลัคนาราศีเมษนะครับ เพราะว่าวันนั้นดาวจันทร์ทับลัคครับแล้วมีมฤตยูด้วยคือมีเกณฑ์จะได้โชคลาภค่อนข้างเยอะครับ ถ้าเกิดจะเสี่ยงโชคให้ไปเสี่ยงแถว ให้ให้เสี่ยงแถวแม่น้ำลำคลองแถว แถวโรงเรียนอนุบาลแถวโรงพยาบาลเนี่ยครับจะมีเกณฑ์มีโชคลาภคนลัคนาราศีเมษหรือคนราศีเมษคนเกิดเดือนเมเม เมษายนทั้งทั้งเดือนเลยนะครับตั้งแต่หนึ่งถึงสามสิบเลยถ้าเกิดคนไม่รู้อะไรก็คือทั้งเดือนเดือนเมษาได้คนราศีเมษได้คนลัคนาราศีเมษได้คือวันที่สิบหกมีเกณฑ์มีโชคลาภ มีเกณฑ์มีโชคลาภในวันนั้นนะครับซื้อเบอร์ถ้าไม่มีเบอร์ให้เบอร์บ้านเบอร์รถ มีเกณฑ์มีโชคลาภดีของคนลัคนาราศีเมษนะครับถือว่าราศีเมษตอนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตค่อนข้างสูงครับ แล้วแล้วในวันนั้นก็คือดาวเจ้าเรือนกระดุมพระคือเป็นลาภะด้วยกระดุมพระลาภะมีเกณฑ์มีโชคลาภ ก็คือลองเอาไปดูครับว่าคนลัคนาราศีเมษจะมีเกณฑ์เด่นเรื่องงานราศีเมษจะเด่นเรื่องงานอยู่แล้วในช่วงนี้นะครับคือด้วยดาวประจำตัวของราศีเมษจะทำมุมดีเพราะเจ้าเจ้าเรือนกัมมะเป็นเกษตรในรอบสามสิบปีและในวันที่สิบหกมีนาคมนี้ครับจันทร์ทับลักษณ์ แล้ว แล้วเจ้าเรือนลาเจ้าเรือนเจ้าเรือนปุตตะลงวินาศนะครับเจ้าเรือนปุตตะวินาศแล้วลาภะเป็นกระดุมพระอยู่ของคนราศีเมษนะครับทำดีๆมีเกณฑ์มีโชคลาภมีเกณฑ์มีโชคลาภแต่ก็จะบอกหลายครั้งแล้วคนที่มีดาวอาทิตย์เสีย ดาวอาทิตย์ทำมุมไม่ดี แนะนำให้ไปเสี่ยงโชค ในทางลับจะในในทางลับจะดีกว่าหมายถึงว่าไม่ใช่หวยรัฐบาลนะครับ ไม่ใช่หวยรัฐบาลจะดีกว่าอ่ามีเกณฑ์ได้มากกว่ามีเกณฑ์ได้เยอะกว่า ตอนที่ดาวที่เสียของราศีเมษนะครับมีเกณฑ์ได้ ได้เสี่ยงโชคอ่าเสี่ยงโชคแต่ไม่ใช่หวยรัฐบาลจะมากกว่าไปคิดเป็นแกนบ้างครับต่อไปลัคนาราศีพฤษภครับลัคนาราศีพฤษภก็คือยังดีอยู่ต่อเนื่องคือ แล้วนับแต่นี้ไปลัคนาราศีราศีพฤษภจะได้เสวยบุญอย่างแท้จริงละ ที่ผ่านมาผมบอกว่าคือลัคนาราศีเมษคือที่ราหูทับลักษณ์อสุรินมาศแม้นกุมลักษ์เมษพฤษภตามจักเลิศแล้วชาตินั้นย่อมทรงศักดิ์ยศยิ่งหมื่นนาเป็นอาหารชันเกล้ายุดก้ากลางลงนี่คือณบัดนี้เขาได้เข้าสู่ศูนย์กลางของโชคชะตาเรียบร้อยนะครับคนลัคนาราศีพฤษภได้เข้าสู่ศูนย์กลางแล้วนะครับตอนนี้ได้อยู่ท่ามกลางศูนย์กลางของโชคลาภการได้ยศได้ตำแหน่งการยกย่องสรรเสริญของคนลัคนาพฤษภขอแสดงความยินดีด้วยตอนนี้คุณเข้าสู่ใจกลางแล้วครับ สู่เข้าสู่ใจกลางของวาสนาเรียบร้อยแล้วครับก็คือณบัดนี้ได้เข้าสู่ใจกลางโดยเฉพาะหลัง ประมาณกลางเดือนนะครับกลางเดือนมีนาคือ สิบสี่ สิบห้านี่มีเกณฑ์เข้า เข้าสู่ใจกลางของวาสนาแท้จริงคนลัคนาพฤษภ หรือคนที่ผูกดวงแล้วได้ลัคนาพฤษภคือคนเกิดเดือนพฤษภคนเกิด สิบสี่ สิบห้า พฤษภาถึง สิบห้า สิบสี่ สิบห้า มีนา ถ้าคนลัคนาคนลัคนาราศีเมษก็คือจะเกิดสายๆหน่อยคนเกิดลัคนาราศีเมษก็คือเกิดตั้งแต่หกโมง หกโมงถึง แปดโมงเนี่ย คนพวกนี้จะได้ลัคนาราศีพฤษภคนพวกนี้จังหวะนี้คุณมีโชคลาภนะ คนที่เกิดลัคนาละไอคนที่เกิดราศีเมษคือคนที่เกิดเดือนเมษายนนะครับเกิดระหว่างประมาณสักเจ็ด หกโมงกว่าหกโมงหกโมงเช้าไปแล้วถึงประมาณแปดโมงครับคุณมีเกณฑ์จะมีโชคลาภจังหวะนี้คุณจะโดดเด่นมากๆและอ่าก็คือและคนที่เกิดพฤษภก็คือคนที่เกิดเดือนพฤษภานะครับผมจะบอกให้ว่าตอนนี้ใครที่มีเกณฑ์มีโชคลาภคือคนที่เกิดเดือนเดือน เดือนพฤษภาทั้งเดือนอ่าเดือนพฤษภาเกิดตั้งแต่ตีสี่ครึ่งถึงหกโมงครึ่ง ประมาณนี้นะครับโดยประมาณนี่คือพูดเฉลี่ยโดยโดยไม่ต้องคำนวณนะครับคือคนคุณก็ไปดูเองว่าคุณมีเกณฑ์มีโชคลาภคนที่เกิดเดือนพฤษภา ส่วนใหญ่จะทั้งเดือนนะพฤษภาตั้งแต่สิบกว่าๆของพฤษภายันยันสิบสี่ สิบห้าของมิถุนาถ้าเกิดคุณไปดูแล้วในใบเกิดของคุณหรือพ่อแม่ของคุณได้บอกว่าคุณเกิดตั้งแต่ตีสี่ครึ่งถึงหกโมงเช้าคุณมีเกณฑ์มีโชคลาภนะคุณมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จในชีวิตนะตั้งแต่ตั้งแต่นี้เลยครับตั้งแต่นี้ไปปีกว่าๆครับดวงชะตาคุณจะเปลี่ยนแปลงคนที่เกิดเดือนพฤษภานะครับอ่าและคน แล้วก็อ่าเราจะมาดูต่อไป ของคนราศีมิถุนราศีมิถุนนี่ก็ไม่ธรรมดาครับตอนนี้จะขึ้นมาเบียดแล้วตอนนี้ขึ้นตามตามพฤษภ ตามพฤษภเข้ามาติดๆแล้วพฤษภ ตอนที่ที่สัปดาห์ก่อนๆผมจะบอกว่ามีพฤษภมีพฤษภมีกรกฎใช่ไหมที่เด่นนะครับแล้วก็พิจิกตอนนี้มีมิถุนเข้ามาคนที่เกิดมิถุนก็คือคนเกิดเกิดเดือนเดือนมิถุนตั้งแต่หนึ่งถึงสามสิบ มิถุนาคนที่เกิดสิบสี่ สิบห้ามิถุนาถึงสิบห้า สิบหกของกรกฎาหรือคนที่เกิดราศีเมษคนที่เกิดเดือนเมษายนอ่าเกิดเมษายนเกิดสายๆหน่อยตั้งแต่เก้าโมงไปถึงสิบโมงในจังหวะนี้ก็น่าคุณก็ได้ลัคนามิถุนคุณก็มีเกณฑ์โดดเด่นคุณมีเกณฑ์โชคลาภมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จมีเกณฑ์ เทวดาอุ้มสมอะเทวดาอุ้มสมหมายความว่าจะมีคนอยู่ดีก็ชักจูงไปให้ประสบความสำเร็จคนราศีมิถุนนะถ้ามีเทวดาอุ้มสมจะได้เกณฑ์เทวดาอุ้มสมหมายความว่าผู้ใหญ่จะสนับสนุนจะมีคนชักจูงไปทิศทางที่ดีมีคนชวกชักชวนไปประสบความสำเร็จคนละราศีมิถุนคนลัคนามิถุนคนจะมีมันจะมีอีกก็คือคนที่เกิดเดือนเมษาแล้วเกิดประมาณสักเก้าโมงไปแล้วครับเก้าโมงถึงประมาณสิบโมงกว่าสิบโมงครึ่งเนี้ย โดยประมาณนะครับโดยประมาณแต่จะไม่เป๊ะนะเพราะเราไม่ได้ผูกดวงคือจะบอกเขาถ้าเกิดคุณเกิด คนเกิดเมษาตั้งแต่เก้าโมงไปถึงสิบโมงครึ่งเนี่ยคุณมีเกณฑ์แล้วคุณลองไปให้นักนักโหราศาสตร์ที่ไหนคำนวณให้ก็ได้ครับในโปรแกรมก็คำนวณได้อ่าว่า ว่าคุณลัคนาราศีมิถุนไหมคุณตอนนี้ตอนนี้คือใครที่ลัคนาพฤษภอ้าวมีเกณฑ์และประสบความสำเร็จมีเกณฑ์โดดเด่นคนที่เกิดลัคนาราศีเมษมีเกณฑ์โดดเด่นคนที่เกิดลัคนาราศีมิถุนโดดเด่นคนที่เกิดลัคนาราศีกรกฎกรกฎนี่ยังเสวยบุญบุญต่อครับเสวยบุญยันวันที่ยี่สิบเก้าครับก็คืออยากทำอะไรทำนะจากจะทำอะไรที่สำเร็จยากให้ทำตอนเนี้ยคือกรกฎนี่ยังมีบุญอย่างต่อเนื่องเสวยบุญอย่างต่อเนื่องยันยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้ามีนาครับ อ่าแล้วก็จะมีราศีกัน ราศีกันแล้วก็ลัคนาราศีตุล ลัคนาราศีตุลนี่คือมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่แบบ มันจะมีเรื่องชื่อเสียงการยอมรับกลับมาของคนที่เคยมีชื่อเสียงของลัคนาราศีตุลหรือคนที่ลัคนาราศีตุลยังไม่เคย ยังไม่เคยประสบความสำเร็จชีวิตนับแต่นี้ไป ก็คือตั้งแต่ สิบสี่ สิบห้า ของมีนาไปคนลัคนาราศีตุลคนราศีตุลหรือคนมันก็คือคนราศีเมษคนที่เกิดเดือนเมษาแล้วเกิดประมาณหกโมงเย็นเป็นอ่ามีเกณฑ์ละคือด้วยด้วยเชิงดวงดาวจะหมุนไปได้ก็คือไม่ต้องตกใจไม่ต้องงงครับก็คือตอนนี้คนลัคนาราศีตุลจะเด่นแล้วก็คือ มิถุนจะเด่นมากมิถุนนี่คือม้าม้าม้าตัวใหม่ม้าตัวใหม่ที่จะมาแซงไม่ไม่ถึงกับแซงเพราะจะมาคู่ควบคู่อยู่กับพฤษภ จะมาคู่ควบกับพฤษภเพราะดาวเจ้าเรือนสุภะ ดาว อ่าดาว เดี๋ยวดาวพฤหัสจะขึ้นไปในภพสุภะของคนราศีมิถุนก็คือวันที่ยี่สิบเก้ามีนาเนี่ย อ่าปัตนิสุภะแสดงว่าการติดต่อค้าขายการเจรจามีเกณฑ์ประสบความสำเร็จแล้ว แล้วมาจากภพกัมมะ มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จเรื่องการงานสูง คนเกิดมิถุนมีเกณฑ์มีชื่อเสียงมีเกณฑ์โด่งดังมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จมีเกณฑ์ได้การค้าขายมีกำลังคนมิถุนนะครับก็คือคนเกิดตั้งแต่วันที่หนึ่ง หนึ่งมิถุนถึงสามสิบมิถุนคน คนที่ผูกดวงแล้วคนเกิดเดือนอื่นก็ลัคนาได้คือถ้าเดือนอื่นก็ต้องให้นักนักโหราศาสตร์ท่านคำนวณให้ที่ไหนก็ได้ลองคำนวณดูถ้าเกิดเขาบอกว่าคุณลัคนามิถุนนะคุณมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จหน้าที่การงานมีเกณฑ์เทวดาอุ้มสมหมายความผู้ใหญ่ช่วยเหลือ แต่คุณต้องคนดีอยู่นะคุณต้องมีความสามารถด้วยนะคือเทวดาอุ้มสมหมายความว่าเทวดายอมรับอะเป็นคนดีเทวดายอมรับต้องเป็นคนดีด้วยเทวดายอมรับนะครับ คนมิถุนนะถ้าเป็นคนดีแล้วบอกเลยนับแต่นี้คุณมีเกณฑ์เทวดาอุ้มสมจะมีรายได้เป็นกอบเป็นกำเป็นก้อนคือจังหวะนี้ครับเพราะว่าดาวดาวเจ้าเรือนมรณะดาวเจ้าเรือนมรณะเป็นเกษตรรอบสามสิบปีคือ การเจรจาตกลงต่อรองจะได้เงินก้อนใหญ่แบบเนี้ย ที่สุดในรอบสามสิบปีคืออยากเจรจาค้าขายอะไรก็แล้วแต่นะครับของคนลัคนามิถุนนะที่ต้องการเงินก้อนโตๆเช่นขายบ้านขายรถหรืออยากมีรายได้ต่อเดือนที่มากขึ้นจังหวะนี้ให้รีบทำเลยคนลัคนามิถุนนะครับลัคนามิถุนมีเกณฑ์จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำได้มีรายได้ก้อนโตนับจากนี้ไปแต่มันอย่างนี้ คนที่คนที่มีเสาเป็นมรณะส่วนใหญ่จะจะจะเหนื่อยหน่อยจะไม่จะจะไม่ค่อยได้อยู่คือตอนเนี้ยในบ้านจะไม่ได้อยู่ครบหน้ากันเท่าไหร่อีกคนต้องไปทำงานเหมือนงานมันยุ่งอะครับคนลัคนามิถุนนะอีกงานจะยุ่งในบ้านจะยุ่งในบ้านจะมีงานเข้ามารุมเข้ามาทุกคนต้องมีงานของคนมีงานนู้นงานนี้เข้ามาแต่ละคนตอนนี้จะไม่ค่อยได้มีเวลาอยู่ด้วยกันเท่าไหร่ละคนลัคนามิถุนนะ คือมันจะจะรวยคนจะรวยมันต้องมีงานไง คนจะรวยของคุณมิถุนคือจังหวะนี้จะมีงานคนในบ้านเลยไม่ค่อยได้มีเวลาคุยกันไม่มีเวลาว่างนั่นเอง ตอนนี้คือมิถุนจะได้เที่ยวน้อยหน่อยคืองานจะรุมเร้าเข้ามาแต่มีรายได้ก้อนโตเข้ามาคิดจะขายบ้านขายรถ หรือเจรจาค้าขายของใหญ่ๆอย่างเช่นไปเป็นนายหน้าค้าที่ดินจังหวะเนี้ย ลัคนาราศีมิถุนดีมากนับแต่ยี่สิบเก้าไปเลยครับแต่ตอนนี้มันก็เริ่มมีลีลาแล้วเพราะดาวพฤหัสเขาเป็นดาวที่ดาวค่อนข้างใหญ่ดาวใหญ่การโคจรของรังสีของราศีไอ้ของดาวพฤหัสจะโคจรเอื้อมไปถึงแล้ว เอื้อมไปถึงแล้วเพราะว่าตอนนี้เขาเอื้อมไปถึงราศีกุมเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้มิถุนเลยมีเกณฑ์ว่าเริ่มมีเกณฑ์ พูดคุยพูดคุยหรือรู้ข่าวคราวบ้างเล็กน้อยของความ ของความก้าวหน้าในชีวิตการงานของคนลัคนามิถุนเรียบร้อยแต่จะโดดเด่นจริงคือยี่สิบของเดือน ยี่สิบของเดือนมีนานะครับจะโดดเด่นมากและอยู่โดดเด่นไปถึง ห้าหก เดือนคือ และนี่คือลายพิมพ์เขียวชีวิตของคนลัคนามิถุนที่ผมบอกว่าเป็นม้าม้ามาแรงอีกตัวหนึ่งที่จะมาบี้กับที่จะมาบี้กับลัคนาราศีพฤษภนะครับ ด้วยของเหตุของมิถุนนี่ผ่านเคราะห์กรรมผ่านวิบากกรรมคือต่อสู้อดทนมาพอสมควร สองสาม ปีที่ผ่านมาต้องอดทนเฝ้ารอรอคอยอย่างเงียบๆคือโวยวายก็ไม่ได้ผลด้วยคือเสาเสาเล็งลักราหูทับลักคือทำทำมากได้น้อย ขนาดทำมากยังไม่ค่อยได้เลยคนลัคนามิถุนนะมีแต่บางคนก็มีหนี้สินรุมเร้าบางคนนะครับเพราะว่าราหูมันทับลัก ราหูทับลักจะมีรายได้จรเยอะอย่างเช่นรายได้ที่ไม่คาดฝันมาอีกแล้วรายจ่ายนะรายจ่ายไม่ใช่รายได้ทุกทีรายรายได้น้อยรายจ่ายเยอะรายจ่ายที่ไม่ประจำเยอะรายจ่ายไม่ประจำหมายความว่าถ้ารายจ่ายประจำไปถึงค่าน้ำค่าไฟค่ากินรายวันนี่เขาเรียก ค่าใช้จ่ายประจำแต่ไอ้ค่าค่าค่าใช้จ่ายไม่ประจำอย่างเช่น ของในบ้านเสียรถเสียคนมิถุนต้องโดนคนมิถุนต้องโดนก็ดวงจะเปลี่ยนไงต้องซ่อมบ้านซ่อมรถเสียเงินมีคนมายืมเงินคือแต่หลังยี่สิบกว่าของเดือนมีนาเนี่ยคนลัคนามิถุนคนที่เกิดอ่าคนที่เกิดแล้วผูกเดือนอื่นคนเกิดเดือนอื่นแล้วผูกดวงได้ลัคนามิถุนก็มีลองให้นักโหราศาสตร์ผูกนะครับคนมิถุนมีเกณฑ์จะลืมตาอ้าปากฟ้าเปิดเทวดาอุ้มสมคือจะมีคนชักจูงไปทิศทางที่ดีมีคนชักจูงไปในทางสำเร็จของชีวิตนะครับอ่าต่อไปลัคนากรกฎ กรกฎนี่คือโอ้โหกรกฎนี่ถ้าดวงทำดีๆนะ ดวงทำดีๆหมายความว่าคือ ปัญหาโอกาสแบบนี้ไม่แทบจะไม่ได้แล้วเพราะดาวมฤตดาวมฤตยูที่อยู่ตรงนี้แล้วพฤหัสเล็งด้วยครับ พฤหัสมันจตุโกณใส่พฤหัสจตุโกณใส่มฤตยู คืองานอยู่ดีเปลี่ยนแปลงงานเดิมงานเดิมเปลี่ยนแปลงมีงานใหม่เข้ามามีรายได้ใหม่เข้ามามีโชคลาภมีเกณฑ์ได้บ้านได้รถใหม่มีเกณฑ์โชคลาภเกี่ยวกับบ้านกับรถกรกฎนะ อ่านี่คือเป็นลายของมันคือกรกฎตัวนี้เสวยบุญ แล้วเสาเล็งด้วยเสาเล็งนี่คือเสาเล็งนี่ก็มันก็มีข้อข้อดีข้อเสีย ข้อดีคือที่เสาเล็งก็มีเกณฑ์มองความมองอะไรเขาเรียกว่าเริ่มมองอนาคต อ่าเสามอเสาเล็งเนี้ยแสดงว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิต แต่เริ่มมองอนาคตจะเริ่มจะเริ่มพิจารณาตัวเองแล้วจากนี้คือพิจารณาสิ่งที่ผ่านมานับแต่นี้ที่ผ่านมาเป็นยังไงนับแต่นี้จะเดินยังไงนี่ลัคนากรกฎตอนนี้คิดงี้ละเพราะเสาเล็งเดี๋ยวพฤหัสยกยี่สิบเก้าครับจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกทีหนึ่ง เปลี่ยนแปลงอีกทีก็คือจะมีรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำ มีรายได้เป็นกอบเป็นกำเช่นเดียวกับมิถุนเพราะว่า ดาวพฤหัสเนี่ยมันมันจะเข้ามรณะมีเกณฑ์ได้เงินจากความรู้ความสามารถนะได้เงินจากผู้ใหญ่มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์มีผู้ใหญ่ เขาเรียกว่าช่วยให้มีรายได้เพิ่มอย่างเช่นผู้ใหญ่หาช่องทางสร้างรายได้ของคุณใหม่กรกฎนะฮะแต่คิดติดต่อซื้อบ้านซื้อรถก็ได้อ่ากรกฎนะแล้วดวงชะตาจะกลับมาก็คือจะโดดเด่นอีกทีก็คือจะมีแบบเทวดาอุ้มสมแบบนี้หมายถึงว่ามีโชคลาภเหมือนอย่างเงี้ยคืออีกทีประมาณกันยาครับ กันยาไปยันปลายปีแล้วก็คราวนี้ก็จะยาวเลยของกรกฎนะครับอย่าลืมทำบุญสวดมนต์ไหว้พระนะครับกรกฎนะ จะได้เยอะขึ้นอ่าจะได้มีใครมาเบียดเบียนโชคลาภนะครับผม อ่าต่อไปคนก็ลัคนาราศีสิงห์ ลัคนาราศีสิงห์จังหวะนี้ก็คือ ดาวดาวกระดุมพระเลงรัก กระดุมพระเลงรักนี่แสดงว่ามีนี่พอสมควรครับมีปัญหาเรื่องการเงินพอสมควรละ คนที่ดาวการเงินเลงรักราศีสิงห์ตอนนี้ดาวเจ้าเรือนตั้งแต่หลังสิบหกคือดาวการเงินถ้าเลงรักขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับแสดงว่า มีเรื่องให้ใช้จ่าย มีเรื่องใช้จ่ายโดยเฉพาะเรื่องบ้านเรื่องรถ อ่าโดยเฉพาะเรื่องบ้านเรื่องรถการไปต่อสัญญาทะเบียนทะเบียนรถขาดทะเบียนรถขาดหรือว่าไปทำประกันเนี่ยจังหวะนี้จะมีเงินเสีย จังหวะนี้คนคนลัคนาราศีสิงห์คนราศีสิงห์ มีเกณฑ์จะเสียบ้านไอ้ไม่ใช่มีเกณฑ์จะเสียเงินเกี่ยวกับบ้านกับรถ อ่าเช่นไปต่อสัญญาไปต่อประกันไปต่อใบขับขี่คือเกี่ยวกับรถนะครับมีการไปต่อประกันทำสีใหม่อะไรพวกนี้ครับเกี่ยวกับบ้านกับรถ แต่จะมีโชคลาภ แต่จะมีโชคลาภ คนคน เพราะว่าเจ้าเรือนสุภะมันมีจันทร์อยู่จันทร์มันจันทร์มันวินาศอยู่ครับ แต่มันวินาศอยู่มีเกณฑ์ครับมีเกณฑ์ว่าจะเกิดโชคลาภด้วยแต่เรื่องคู่ครองตอนนี้ก็คือคู่ครองก็จะจะ ตอนนี้มีเกณฑ์ว่าคุยกันน้อยจะดีมากของคนลัคนาสิงห์จะมีโชคลาภในวันที่สิบหกนะฮะ มีโชคมีเกณฑ์โชคลาภแต่ไม่มากเท่าไหร่คนลัคนาสิงห์แต่ผมเคยบอกลัคนาสิงห์แล้วคือเมื่อสัปดาห์ก่อนๆนะครับคนลัคนาสิงห์คือใจเย็นๆช่องนี้ไม่ใช่ของคุณฟ้ายังไม่เปิดมีเมฆบังอยู่ อ่าแต่จังหวะนี้ก็มีเกณฑ์เสียเงินเกี่ยวกับบ้านกับรถต่อสัญญาทำไมกับขี่เกี่ยวกับบ้านกับรถนะเช่นไปต่อสัญญา อ่าแต่หลังยี่สิบเก้าอ่ะ คนลัคนาสีสิงห์นี่ฟ้าจะเปิดอย่างหนักเลยครับสี่เดือนห้าเดือนนะนะตอนนี้ใจเย็นๆอยู่อย่าเพิ่งเยอะ อย่าเพิ่งไปเสี่ยงมากจะทำการใหญ่หรืออะไรให้รอหลังวันที่ยี่สิบเก้านะคนลัคนาสิงห์คุณจะเจอโชคลาภก้อนโตหลังยี่สิบเก้ามีนาครับผม อ่าต่อไปคนลัคนาราศีกันนะครับ ลัคนาราศีกันคือ มีเกณฑ์ป่วยไข้ได้จังหวะนี้ มีเกณฑ์ป่วยไข้ได้ของคนลัคนาราศีกันเนาะ คนลัคนาราศีกันมีเกณฑ์ป่วยไข้ได้แต่เจ้าเรือน เจ้าเรือนปุตตะก็คือเจ้าเรือนปุตตะก็ยังมีเกณฑ์โชคลาภอยู่มีเกณฑ์โชคลาภแต่ แนะนำให้ให้ให้หุ้นให้หุ้นเพราะว่าในภพปุตตะมันมีพฤหัสมันมีพฤหัสกับเสาร์ร่วมกันเงี้ยแนะนำให้หุ้นอย่าอย่าอย่าเดี่ยวอย่าเดี่ยวเดี่ยวไม่ได้ จังหวะนี้เดี่ยวไม่ได้ลัคนาราศีกันนะดาวอาทิตย์เล็งงี้ก็คือวินาศเล็งลักนี่คือถ้าถูกแล้วมีเกณฑ์ถูกเบี้ยวอ่ะ วินาศเล็งลัก มีเกณฑ์ถูกเบี้ยว เพราะว่าอย่างเงี้ยคือต้องระมัดระวังแนะนำให้หุ้นไว้เอาคนอื่นมาค้ำไว้ก่อนเอาดวงค้ำไว้ก่อนเฉพาะงวดนี้นะเฉพาะงวดนี้คือสิบหกเนี่ยเรื่องโชคลาภมันมันดาวอาทิตย์เล็งเงี้ยมีเกณฑ์จะมาจากวินาศด้วยคือต้องดูให้ดีพยายามหุ้นไว้เพราะเจ้าเรือนปุตตะมีดาวเสาร์ด้วย มีดาวเสาร์ร่วมพฤหัสพฤหัสยังไม่ย้ายพฤหัสย้ายยี่สิบเก้าไปแล้วคนราศีกันนะใจเย็นนะคนราศีกันงวดนี้คือวันที่สิบหกเนี่ย คนลัคนาราศีและคนลัคนาราศีกันน่ะควรควรจะหุ้นหาเพื่อนหุ้นหรือคนในครอบครัวหุ้นไปมันจะดีกว่าอ่าต่อไปลัคนาราศีตุลลัคนาราศีตุลวันนั้น วันที่หวยออก คนลัคนาราศีกราศีตุลวันวันที่หวยออกคือจันเลงลัก จันเลงลักวันนั้นคุณ คุณมีเกณฑ์เจอโชคลาภไม่คาดฝัน และคนลัคนาราศีตุลอย่างที่บอกไปแต่ต้นมีเกณฑ์ได้คนที่มีชื่อเสียงและเคยมีชื่อเสียงคนที่ลัคนาราศีตุลคนเกิดเกิดเดือนตุลาคม จะกลับมามีชื่อเสียงได้อีกเพราะจังหวะนี้คือดาว ดาวตนุไปปุตตะและปุตตะร่วมสุภะมีเกณฑ์จะกลับมาเกิดใหม่มีเกณฑ์จะกลับมาดังใหม่แต่คนที่ยังไม่เคยดังจะจะดังครั้งแรกอ่ะมันปุตตะไงปุตตะสุภะ ปุตตะมรณะคือมีเกณฑ์แต่คนรู้จักไม่คาดฝันคนที่ไม่รู้จักคุณก็จะมาลุมล้อมคุณอ่ะ คนลัคนาราศีตุลนะแต่คนที่เคยดังมาก่อนก็จะเพราะมรณะมันตีดาวพวกนี้จะตีวนไปวนมาได้ครับมรณะปุตตะมรณะปุตตะวินาศสุภะคือคนที่เคยดังไปแล้วแล้วอ่อนแผ่วลง กลับมาดังอีกครั้งหนึ่งคนลัคนาราศีตุลนะ อ่าคนลัคนาราศีตุลนี่คือแบบเคยเคยโด่งดังไว้ก่อนที่เคยมีชื่อเสียงครั้งก่อนๆมาแล้วแผ่วลงไปสองสามปีนี้แผ่วลงไปหรือแผ่วมากกว่านั้นก็แล้วแต่ณวันนี้คนลัคนาราศีตุลที่ไม่เคยดังจะดังคนที่ดังแล้วแผ่วก็กลับมาดังอีกทีเพราะจังหวะนี้มันวินาศกระดุมพระไอ้วินาศปุตตะสุภะ มรณะด้วยตนุคือตัวเองที่เคยมีชื่อเสียงแล้วเหมือนไม่น่าจะกลับจะกลับมาได้และคนที่ไม่เคยสัมผัสกับชื่อเสียงเลยไม่ไม่เคยสัมผัสกับความสำเร็จเลยแต่ว่าคนลัคนาราศีตุลนะคุณมีเกณฑ์ จะกลับมามีชื่อเสียงนับแต่สิบตั้งแต่สิบสี่ สิบห้าของเดือนสิบสี่ สิบห้าของเดือนมีนาไปคุณมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จและโดยเฉพาะหลังยี่สิบเก้าไปโดดเด่นมากเพราะเจ้าเรือนปุตตะมี มีพฤหัสเข้าไปครับพฤหัสเข้าไปในเรือนเรือนปุตตะแล้วปุตตะมันจากสหชาริคือสิ่งที่คุณพยายามอยู่ผู้ใหญ่อาจจะช่วยผู้ใหญ่อาจจะเห็นเล็งเห็นแต่คุณต้องพฤหัสที่เราเข้าปุตตะนี่คือคุณต้องมีคุณธรรมพอสมควรนะพฤหัสนี่คุณต้องทำสะสมสะสมใฝ่รู้ใฝ่ดีซะก่อนนะเพราะพฤหัสมันต้องใฝ่รู้ใฝ่ดีอ่าพอต้องใฝ่รู้ใฝ่ดีแล้วเข้าปุตตะเงี้ยคุณถ้าใครที่เป็นอย่างนี้ซะแล้วพฤหัสที่ยกวันยี่สิบเก้าคุณลัคนาราศีตุลมีเกณฑ์มีชื่อเสียงและคนที่เคยดังแล้วแผ่วไปอ่าคุณมีเกณฑ์ที่จะกลับมาดังอีกครั้งหนึ่งคนลัคนาราศีตุลนะครับเอาต่อไปพิจิกนะครับ คนลัคนาราศีพิจิกเกตทับลัก คนที่เกตทับลักอ่าคนที่เกตทับลักแล้วเจ้าเรือนอ่า คนที่เกตทับลักแล้ว พฤหัสนี่คือกระดุมพระสหัสช้างก็ยังมีเกณฑ์โชคลาภไม่คาดฝันอยู่ สวดมนต์ไหว้พระขอพรอ่ามีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ นะครับผมคนลัคนาราศีพิจิกแต่พิจิกมันโดดเด่นเรื่องหน้าที่การงานแล้วเป็นม้าม้าตัวแรงเลยม้าแรงตอนนี้ในราศีมันจะมีห้าราศีที่โดดเด่นมี มี พฤษภมิถุนกรกฎ พิจิกแล้วก็ตุล เมษด้วยอ่าให้เมษด้วยเพราะเมษนี่กำลังจะพิจิก เมษที่ยังไม่ให้เต็มที่เพราะว่า ราศีเมษที่ยังไม่ให้เต็มที่ที่มาครึ่งครึ่งนี่คือเมษต้องรอให้มฤตยูออกไปก่อนปีหกห้าครับตอนนี้ยังแรงก็แรงไม่เต็มที่แต่เหมือนจะแรงเหมือนเหมือนล้อฟรีอยู่ในล้อฟรีในโรงรถแต่ยังออกไม่ได้ไงแต่ถ้าเมษออกได้เมื่อไหร่เรื่องใหญ่เลยครับ อ่าต่อไปแล้ว คนลัคนาพิจิกมีเกณฑ์มีโชคลาภนะต่อไปธนูครับ ธนูนี่มีเกณฑ์มีอยู่แล้วเพราะพฤหัสน่าจะทิ้งทวนอ่ะ พฤหัสจะทิ้งทวนอยู่แล้วเพราะพฤหัสจะยก พฤหัสจะยกนี่ยกยกออกจะพบการงานไอการเงินของคนลัคนาราศี ธนูก็คือวันที่ยี่สิบเก้านี่แหละมีเกณฑ์ทิ้งทวนนะมีเกณฑ์ทิ้งทวนคุณมีเกณฑ์ได้โชคลาภนะ คุณมีเกณฑ์มีโชคลาภนะครับคนลัคนาราศี โดยเฉพาะเบอร์บ้านเบอร์รถโดยเฉพาะ โดยเฉพาะเบอร์บ้านเบอร์รถครับผม อ่าเพราะพันธุสุภะเงี้ยโชคลาภความสำเร็จได้จากเบอร์บ้านเบอร์รถ ต่อไปลัคนาราศีมังกรตอนนี้มังกรนี่คือเป็นมังกรตื่นแล้ว ที่ผ่านมาตั้งแต่ปลายปีแล้วมังกรหลับตอนนี้มังกรตื่นมังกรตื่นตั้งแต่ยี่สิบกว่าของกุมภา ตั้งแต่กลางๆเดือนกุมภามังกรตื่นแล้วคนลัคนาราศีมังกรเริ่มออกจากถ้ำแล้ว เริ่มกล้าออกมาลัคนามิถุนก็มีไอ้ มังกรมีเกณฑ์มีโชคลาภนะครับผม อ่าทำบุญไหว้พระไปแล้วจังหวะนั้นก็คือมีโชคลาภโชคลาภดีเขาบอกว่าสุภาพกระดุมพระมีเกณฑ์โชคลาภได้เงินก้อนโตคนลัคนาราศีมังกรนะต่อไปลัคนาราศีกุมนะครับ ลัคนาราศีกุมคือ คู่ครองเพศตรงข้ามจะนำโชคลาภมาให้คนละลัคนาคน คนราศีกุมนะคนเกิดเดือนกุมภาคนผูกดวงได้ลัคนาราศีกุมเนี้ยคุณจะมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากเพศตรงข้ามหรือคู่ครองจะนำโชคลาภมาให้ ต่อไปราศีมีน คนราศีมีนนะครับ คนราศีมีน ปุตตะกระดุมพระอันนี้มีโชคลาภจากบุตรหลานจากเด็กไปซื้อไปซื้อหวยก็คือถ้าเอ้าแล้วไปซื้อหวยไปเจอไม่มันจะมีเด็กขายอ๋อเราก็ดูคนที่ลูกมาด้วย คนขายหวยที่เอาลูกมาด้วยคนลัคนาราศีมีนนะ จังหวะนี้เสี่ยงเสี่ยงโชคกับเด็กดีให้เด็กหยิบให้หรือว่าไปเสี่ยงหวยเราไม่มีลูกอ่ะเราก็เอ้าทำไงดีอาจารย์เราก็ไปซื้อหวยที่ดูบางคนเขามาขายหวยเขาลูกมาด้วยเราก็ดูคนนี้มีลูกอ๋อซื้อคนเนี้ยหรือให้เด็กของ ลูกของเจ้าของร้านหยิบให้คุณคุณมีเกณฑ์โชคลาภลัคนาราศีมีนนะครับอย่าลืมนะครับ คุณราศีมีนคุณมีเกณฑ์มีโชคลาภและเฉพาะคนและคนที่เกิด ลัคนาราศีมีนคนที่เกิดคนที่เกิดเดือนมีนาคมคนที่เกิดเดือนมีนาคมหรือคนเกิดตั้งแต่สิบห้ามีนาถึงสิบสาม สิบสี่ของเมษายนนะแล้วคุณเกิดตั้งแต่ประมาณสักสิบ สิบโมงครึ่งถึงเที่ยงเนี้ย คุณมีเกณฑ์จะมีโชคลาภเยอะเลยนะมีเกณฑ์โชคลาภเยอะของคนลัคนาราศีมีนนะคนที่เกิดเดือนมีนาคนที่เกิดเดือนมีนาเกิดตั้งแต่สิบโมงกว่าถึงเที่ยงครึ่งเนี้ยคุณมีเกณฑ์คร่าวๆนี้เพราะคร่าวๆไม่ตรงเป๊ะนะครับคร่าวๆเฉยๆคนถ้าคุณไปดูในใบเกิดคุณอ๋อใบเกิดเกิดตั้งแต่สิบสี่มีนาแล้วเอ้าแม่ใบเกิดบอกว่าเกิดตั้งแต่สิบโมงครึ่งถึงเที่ยงเที่ยงครึ่งเนี่ยบ่ายโมงอ่ะคุณมีเกณฑ์มีโชคลาภแล้วคนที่เกิด เดือนเดือนมีนาคมนะก็คือสิบสี่ สิบห้ามีนาไปเนี่ย แล้วเวลาเกิดแม่บอกอ๋อเกิดสิบโมงครึ่งพระพระฉันเพลตีกลองเพลคุณมีเกณฑ์มีโชคลาภแล้ว แล้วไม่เกินบ่ายโมงบ่ายสองเนี่ยคุณมีเกณฑ์มีโชคลาภแล้วคนคนเกิดเดือนมีนานะลองไปดูครับมันจะมีอย่างนี้อีกมันมันไม่ใช่คนเฉพาะคนราศีพฤษภจะดีคนที่เกิดเดือนอื่นจะมีเวลาสมมติคนคนที่เกิด เดือน เดือนมีเดือนมกราคนเกิดเดือนมกราแล้วเกิด คนเกิดเดือนมกราแล้วเกิดสักประมาณสี่โมงสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นห้าโมงเย็นคุณมีโชคลาภ อ่าคนมังกรนี่คือมันมังกรจะ ถ้าเกิดมังกรมังกรก็มีโชคลาภแล้วแต่ถ้าคนที่จะได้โชคลาภมากที่สุดของคนที่เกิดเดือนมกราคือคนที่เกิดประมาณสักสี่โมงเย็นถึงหกโมงเย็น อ่าถึงห้าโมงเย็นห้าโมงครึ่งเนี่ยทั้งสี่สี่โมงเย็นถึงห้าโมงครึ่งคุณจะได้มากกว่าเขาหน่อยคนราศีมังกรมันจะมีแยกอย่างนี้นะครับคือเกิดมังกรแล้วบอกมีโชคลาภอ้าวแต่แยกไงคือถ้าเกิดเวลาเกิดของคนมังกรถ้าเกิดไปเกิดสักสี่โมงไปแล้วสี่โมงเย็นนะสิบหกนาฬิกายันยันห้าโมงครึ่งสิบเจ็ดนาฬิกาสิบคุณมีเกณฑ์ได้มากมากกว่าคนที่มังกรธรรมดาคือด้วยเวลามันจะพาให้ ลัคนาไอ้เวลาเกิดของเขาจะพาให้เขาไปได้โชคลาภมากกว่าคนมังกรอย่างเช่นคนบอกว่าราศีพฤษภเนี่ยอ้าวพฤษภมันจะมีเวลา ก็อ่าต่อไป มันก็คือคนเกิดพฤษภอ้าวไม่ไม่พฤษภได้ไหมพฤษภถ้าคุณไม่ได้คุณไม่ได้เกิด เดือนพฤษภาคุณก็พฤษภได้แต่ถ้าเกิดคุณอ่ะสมมติคุณเกิดเดือนอะไรครับคุณเกิดเดือนเมษาคุณเกิดเช้าเช้าอ่ะ หกโมงกว่าๆถึงเก้าโมงคุณมีเกณฑ์ได้โชคลาภละมีเกณฑ์เรื่องค่าตำแหน่งมีเกณฑ์คนแย่งตัว มีเกณฑ์จะอะไรมีเกณฑ์จะ ประสบความสำเร็จในชีวิตอยู่ดีเอ้าดังข้ามคืน คนลัคนาพฤษภนะครับผม ก็กล่าวมาครบแล้วเนาะกล่าวมาครบทุกราศีแล้วก็ลองไปนั่นดูครับ ลองไปนั่นดูก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมในงวดที่สิบหกที่ถึงนี้ งั้นก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามทีมงานของเรานะครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีในงวดนี้นะครับผมสวัสดีครับผม